สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกคนนะก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับตั้งแต่ มีการระบาดของโควิดครั้งที่3นะครับก็ ไม่ได้ทำคลิปอะไรออกมาให้ดูกันเลยติดธุระสำคัญด้วยก็เลยไม่มีเวลามา ทำตรงนี้พอก็ต้องขอไปด้วยแต่วันนี้นะครับมีเวลาว่างแล้วนะครับก็เลยอยากจะมา ทำคลิปที่ผม ไม่ได้ทำมานานมากเลยก็คือ นั่งฟังกับเอ็กเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คือเรื่อง พ่อค้าเถื่อน พ่อค้าเถื่อน นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่เรียนช่วงประถมนะครับ เอาละเรื่องนี้มันจะมีตัวละครอยู่ประมาณ3ตัว ก็คือ1ที่เป็นแบบ ตัวดีเลยนะก็คงมีไอ้เพชรมีผม แล้วก็มีโจ๊ก เนี่ย3คนนี้แหละที่เป็น ตัวดำเนินเรื่องราวมันต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนซึ่งนานมากแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประถมแล้วกันเนอะอยู่ประถมไม่บอกปอแล้วกันเอาเป็นว่าก็เป็นเด็กเยอะๆหน่อยแล้วกัน <laughs> ตอนนั้นนะผมได้รู้จักกับเด็กคนหนึ่งซึ่งน่าจะแก่กว่าผมปีหนึ่งนะครับมันชื่อไอ้เพชร ไอ้เพชรนี่จะมีมือขวาอยู่ นะครับมือขวาก็คือไอ้โจ๊ก นะครับ เราดูจากภายนอกมันเป็นเด็กที่แบบเยอะๆหน่อยมีแบบเด็กเรียนหน่อยเด็กเก่าๆหน่อยเพราะว่ามันมี พี่ชายนะครับพี่ชายอยู่ป.6 พี่ชายของมันชอบไถเงินเด็ก ผมมาโรงเรียนเนี่ยผมสมัยก่อนผมปั่นจักรยานไปนะไปโรงเรียนไปต้องเจอแม่งก่อนแล้วไอ้เหี้ยต้องเจอแบบรีดไถเงินครั้งละ10 บาท10 บาทยุคนั้นมีค่ามากเลยนะเว้ยเฮ้ย10 บาทแม่งซื้อไก่ทอดไอ้เหี้ยแบบไก่ไม้เสียบอะไก่ทอดแล้ว แบบ ชิ้นตอนนี้ก้อยแล้วติดเหลือแป้งแบบโอ้โหอะไรประมาณนี้คือเยอะมากเลยนะ10 บาทสมัยนั้นเนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องไปพัวพันกับพวกมันก็คือ วันนั้นเนี่ยมันเป็นชั่วโมงศิลปะแล้วทีนี้ ที่ห้องสากลเนี่ย สีหมด และผมยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย จะไปซื้อที่ห้องสากลไปซื้อสีน้ำเอามาทำงานวิชาศิลปะไปถึงแม่งหมด เด็กต่อแถวเต็มเลยซื้อสุดท้ายแม่งหมด ชิบหายแล้วกู ทีนี้ แม่งคือมันเป็นวันที่ครูศิลปะตรวจชิ้นงานด้วยตรวจแบบอุปกรณ์ด้วยถ้าใครไม่มีคือโดนตีหรือว่าโดนทำโทษอะไรประมาณนี้ซึ่งกูไม่มี สุดท้ายแม่ง กูนั่งทนทุกข์เลยนั่งแบบนั่งรับกรรมแล้วกูตายแล้วชีวิตกูจบแล้วสุดท้ายผมก็ได้ไปเจอเด็กคนหนึ่งมันบอกพี่ พี่ขาดของใช่ไหม ผมมีอยู่ร้านหนึ่งอยู่ในบริเวณนี้แหละนะ แต่ว่าจะแพงกว่าแต่สากลหน่อยพี่ซื้อไหวไหมก็เอาเถอะเอาเถอะเอาคือตอนนั้นกูยอมหมดเพราะว่ากูไม่อยากโดนตีพอไปถึงไปเจอไอ้เพชรเลย ไอ้เพชรกับไอ้โจ๊กแม่งนั่งกำลังดีดลูกแก้วอยู่ หลังแท่งน้ำเป็นแท่งน้ำคอนกรีตสมัยก่อนใหญ่ๆสูงๆไอ้เด็กอันบอกพี่ผมพาลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าเฮ้ยไอ้เพชรก็แบบเฮ้ย ลูกค้าเหรอต้องการอะไรวะ กูบอกเฮ้ยมึงมีเหรอ มึงมีของที่กูจะซื้อไหมล่ะ เอ้ย มึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครเหรอ อะไรประมาณเนี้ย กูต้องการสีน้ำ มึงหากูได้ไหม ได้ ต้องการด่วนไหมหรือว่า ไม่ด่วน กู ด่วนสิสัตว์ด่วนสิกูจะโดนตีแล้วไอ้เหี้ย อ๋อ ได้ เดี๋ยวอีก3 นาทีเจอกันที่หลังห้องสมุด ประมาณ10 นาทีได้ผมรอที่หลังห้องสมุดก็เจอมันพร้อมกับสีน้ำที่ผมต้องการนะครับ ก็ ราคาปกติมันขายอยู่ที่30 กว่าบาท แต่ว่ามันจะขายแพงหน่อยก็คือ60 บาทมันขายซึ่งโคตรแพงอยู่เลยเหี้ยแต่ก็ซื้อนะซื้อเพราะว่ามันคือมันต้องใช้จริงๆแล้วนะ กูรอด ไม่โดนตีเหี้ยกูรอดแล้วหลังจากนั้นนะเวลาที่ผมขาดเหลืออะไรเนี่ยผมมักจะไปหาเพชรเสมอเลยกับไอ้โจ๊ก กูไปอุดหนุนมันบ่อยมากจนกูได้ขึ้นเป็นลูกค้าระดับชั้น first class อะไรประมาณนี้ซื้อจนแบบมันลดราคาให้แล้วคิดดูทีนี้จนกระทั่ง มันเลยชวน เอ็ก เอ็ก สะกิดผมเอ็ก มึงมาเข้ากวนกับกูไหม มาเจอกูหน่อย พอดีกู รู้จักคนไม่เยอะหรอก แต่ว่ามีมึงเนี่ยแหละ เป็นลูกค้าชั้นดีเลย มึงมาช่วยกูหน่อยได้ไหม ช่วยอะไรวะ งานนี้มีแบ่งเท่ากันหมด อ๋อเอาหรือวะ เดี๋ยวกูช่วยเองอะไรอะ ยุคนั้นมันจะเป็นยุคที่แบบ ขนมขบเคี้ยวเนี่ยขายดีมากเลยนะยุคนั้น มันจะมีขนมอยู่ตัวนึงเป็นขนมคล้ายๆกับขนมเลไอ้ขนมไอ้เทสโต้ที่มันพอกินแล้วลิ้นมันเปลี่ยนสีนะ บูมมากเลยแต่บ้านผมแถวบ้านนอกอะนะโอ้ขายไม่หมดซื้อตี 4-5 ห่อแบบบางคนเหมาหมดร้านเลยบางคนเฮียคือขายดีมากทีนี้ไอ้เพชรเนี่ยผมมารู้ทีหลังว่ายายมันเป็นคนขายของชำ แล้วทีนี้มันเลยสามารถหาของพวกนี้ได้แบบง่ายๆ เพราะว่ายายมันขายของอยู่มันเลยได้มาประมาณ5 ห่อ5 ห่อใหญ่ๆห่อหนึ่งจะมีประมาณ12กว่าถุงใช่12ถุง ห่อหนึ่งมี12ถุง5 ห่อ12ถุง แล้วแม่งขาย แบบขายหลังห้องสมุดมึงคิดดู แล้วเด็กแม่งไปซื้อกันจุ่มๆเลยไอ้เหี้ย กูนี่เป็นคนแบบโปรโมทเฮ้ยสวัสดีครับไอ้สัตว์ วันนี้พี่มีสินค้ามาแนะนำใหม่นะเป็นของที่ฮิตที่สุดเลยนะตอนนี้เป็นของที่ popular มากเลยตอนนี้ นี่ไงครับขนมเลบ หนุ่มลิ้นเปลี่ยนสีแม่งเด็กก็ไปซื้อแบบหลังห้องสมุดเต็มเลยเหี้ยไปมุงแบบ โอ้โหเบี้ยเต็มก็เต็มไหมเด็กไปซื้อเต็มมากเลยปกติก็จะขายประมาณห่อ5 บาทแต่เราคือขายประมาณห่อ7 บาทก็กำไร2 บาท นะขายหมดแบ่งกันเลยนี่มึงนี่ของกูอะไรแบบเนี้ยก็แบ่งกันไปก็ เฮ้ยใช้ได้เหรอเฮ้ยหนุกเว้ย ผมตอนนั้นกูแบบเอ้ย เฮ้ยหนุกว่ะเพชรเอาอีกเอาอีกกูชอบว่ะไอ้สัตว์เฮ้ย มึงอยากเป็นพ่อค้าเถื่อนเหรอวะ มึงรู้ไหมว่า มึงรู้ไหมว่าถ้ามึงมาหยบกูนะ มึงต้องเป็นศัตรูกับสหกรณ์นะ กับครูฝ่ายปกครองนะกับครูฝ่ายไอ้เหี้ยอะไรอย่างนี้แหละ มึงเข้าใจไหมมึงเสี่ยงนะกูเอาหนุกไอ้เหี้ยเหมือน <coughs> จับมือแบบ <coughs> เราคือกระบวนการพ่อค้าเถื่อนอะไรวะเนี่ยแบบจับมือกันแบบเหมือนหนังฮ่องกงนะนี่ก็เริ่มเป็นทำเป็นกระบวนการแล้วนะผมก็เป็นฝ่ายโฆษณา <laughs> เป็นฝ่ายโปรโมทนะบอกโปรอะไรพวกนี้ว่ามีสินค้าอะไรมาจนกระทั่งทำไปทำมาก็มีความสุขดีทำไปทำมาทีนี้ ไอ้พวกสภานักเรียนจอมเสือก มันเรียกว่าเป็นอะไรดีวะ มันคล้ายๆกับพวกไอ้สารวัตรนักเรียนอะไรพวกนั้นนะ มันมาสืบไปอ่ะสุดท้ายพอผมรู้เนี่ยผมรู้ก่อนเพื่อนเลยนะว่าชิบหายแล้วพวกกู ผมเลยได้ตัดสินใจ ย้ายที่ จากหลังห้องสมุด เป็นหลังห้องน้ำทีนี้ไอ้เพชรมันก็ถามว่าทำไมต้องเป็นหลังห้องน้ำวะผมเลยตอบมันต้องเป็นหลังห้องน้ำสิมึงไม่รู้เหรอว่าหลังห้องน้ำมันคือสิ่งรวมสิ่งมันคือสิ่งที่รวมอบายมุขทั้งหมด มึงคิดดูว่าถ้าเราไปที่หลังห้องน้ำมันจะมีพวกขาใหญ่อยู่ ถ้าเราไปเจรจากับมันแล้วไอ้มันคุ้มกับเราหัวเรา จะทำให้พวกสาวนักเรียนไม่มายุ่งกับเราได้ จริงไหว เฮ้ยมึงมันเก่งไว้สมองดีนี่ไว้ อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ หัวเราะกันไปเลยประมาณนี้หนุกดีนะเริ่มเป็นการเจรจากับพวกขาใหญ่พวกคุณพี่ที่แบบคุมอยู่แต่ตอนนั้นก็แบบเฮ้ย พี่ครับ เราจะมาทำธุรกิจที่นี่ด้วยกัน ถ้าพี่ยอมร่วมมือกับเราเราจะแบ่งส่วนให้เราคือจะจ่ายส่วยให้เป็นเงินก็ได้หรือขนมก็ได้แล้วแต่พี่เลยแล้วพี่ก็แบบ ได้ แต่กูจะได้อะไรไอ้เพชรมองหน้าผม ฮะไม่เงินในกูไอ้สัตว์ เอาเป็นว่า พี่จะได้สวยแล้วกันได้สวยจากผมจะเป็นขนมก็ได้หรือเงินก็ได้ แล้วแต่พี่เลย ก็น่าสนว่ะ แต่กูขออย่างหนึ่งได้ไหม ขออีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมอะไรพี่ กูขอ ยาเส้นกับใบจาก ได้ไหม เอาเป็นว่าสัปดาห์ละครั้งก็ได้มึงง่ายกูได้ไหม ผมเลยมองหน้าผมเลยหันไปที่ไอ้เพชร ไอ้เพชรก็แบบโอเคได้ไม่ลำบากอะไรได้ทำพันธสัญญากันจับมือ อะไรไหมจับมือกันถึงลาย จับมือกันอะไรประมาณนี้ ก็สุดท้ายก็ได้พวกขายไงมาคุ้มกะลาหัวพวกสาวไงก็เลยมายุ่งไม่ได้อะไรประมาณนี้ นะครับขายโค้กขายเป๊ปซี่ขายบิ๊กอาจีบิ๊กโคล่าขายขนมเฮียแล้วน้ำเนี่ยขาย แล้วขายดีกว่าที่สหกรณ์ด้วยแปลกมากเลยนะ ไอ้เพชรเนี่ยมันคิดโปรเจกต์ใหม่ก็มันมานั่งคุยกับผมมีไอ้โจ๊กไอ้เพชรผมนั่งคุยกันเฮ้ย เราต้องการยกระดับเราต้อง next level ขึ้นไปอีก ก็คือ อยากจะขายหนังสือ แล้วมึงจะขายหนังสืออะไรวะขายหัวเราะ หนูหิน ไปจัดหามาจนได้มา ชุดละประมาณ10เล่มขายหัวเราะ10เล่มหนูหิน10เล่มขาย เอากำไรประมาณ2บาทก็คือปกติเล่มมัน15เล่ม15ขายประมาณ17บาท โอ้ขายดีมากเลยนะตอนนั้นขายดีมากขายดีมากแบบ ประมาณไปถึง6นาทีก็คือหมดแล้ว นะขายหัวเราะจะไปได้ในมุมของผู้ชาย ส่วนหนูหินก็จะไปฮิตในมุมของผู้หญิงอะไรแบบนี้ชอบอ่านหนูหินได้ไหมเนี่ยโอ้ขายดีมากตอนนั้นทำเป็นกิจการเลยได้กำไรก็แบ่งกัน3คนจ่ายสวยกับรุ่นพี่อะไรแบบนี้ ก็ทำเป็นกิจการเลยนะเป็นพ่อค้าเถื่อนอย่างเต็มรูปแบบนะเราขายตั้งขนมและหนังสือเนี่ยโอ้โหได้กำไรเยอะนะ มันจะมีหนังสือ rare item อยู่เราเรียกว่าหนังสือ rare item เพราะว่า นานๆทีมีสักเล่มนานๆทีจะมาแบบมาไอ้แบบไอ้คนที่ซื้อกันก็คือ TV Magazine Hero ซึ่งนานมากกว่าจะมาสักเล่มกว่าจะแบบเอามาขายได้เพราะมันหายากมากหนูหิน ขับรถขายหมดยังเหลือไอ้ magazine นี่แหละ แม่งมีคนแบบซื้อกันซื้อกันแย่งกันต่อยกันต่อยกันจริงก็มีนะต่อยกันเลยแบบของกูมาก่อนต่อยกันสุดท้ายแก้ปัญหาด้วยกันหยุด เอาละเราจะมาประมูลกัน <laughs> ประมูลไอ้เหี้ยเพชรไอ้เพชร เอาละใครที่ให้ราคาสูงสุด รับไปเลย หนังสือ rare item ที่ นานๆทีจะมีสักเล่มก็คือ TV Magazine Hero ใครอยากได้ประมูลราคาสูงสุดเอาไปเลยเริ่มที่40 บาทใครเอาผมเอาละนายนี่40 บาทมีใครสูงกว่านี้ไหมผม60 บาทผม120ผม400 บาทได้วันนั้น เล่มนั้น400 บาทไอ้เหี้ย โอ้กำไรชิบหาย แบ่งเลยทีนี้แบ่งกันได้รุ่นพี่คนหนึ่งไปไอ้ TV Magazine Hero จ่ายมา400ที่เหลือแม่ง คือไอ้คนที่ซื้อเนี่ยไอ้ที่มันซื้อที่มันจ่าย400เนี่ยมันเป็นลูกผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยมีตังค์นิดนึงก็เลยซื้อได้แม่งซื้ออวด <laughs> กูมีทีวีไม่ดีโด หนูก็เลยกูไปนะ เดี๋ยวกูได้เงินไปแม่งกำไรชิบหายได้แบ่งกันแบ่งกันจนมาถึงจุดเปลี่ยน